สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาส่งมอบงานขุดบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับการขุดเพิ่มเติมจากสวนเก่านะครับทำเป็น บ้านสวนเต็มตัวเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะพาเดินชมรอบพื้นที่กันเลยนะครับแล้วก็พามาแนะนำกับพี่เจ้าของแปลงด้วยนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันเลยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ครับผม
ชื่อ
เฉงครับ
พี่เฉง
ครับผม
อ๋อ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
บ้านหนองบอนตำบล
บ้านหนองบอน
แสลงโทน
แสลงโทน
อำเภอประโคนชัย
ประโคนชัย
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยกี่ไร่ครับ
ครับผม 13 ไร่
13 ไร่
ครับผม
ก็คือแต่ดั้งแต่เดิมตอนที่เรามาสำรวจเนาะ
ก็ ครับ
จะเป็นพื้นที่สวนอยู่แล้ว
สวนด้วยนาด้วย
ก็เรียกว่าโคกหนองนาแต่ตอนนี้
ครับ
เปลี่ยนเป็น
สวนเต็มตัว
เต็มตัวไม่มีนาแล้ว
<laughs> ไม่มีนา
นี่นะครับก็คือเรา
ครับ
มาขุด มาประยุกต์มาสำรวจมาออกแบบเพิ่มเติม
ครับ ครับ
เราไม่อยากทำนาแล้ว
ไม่ทำแล้ว
ทำไมถึงไม่อยากทำนาครับ
ก็ ใจอยากทำสวนมากกว่า ครับ
อยาก มีโคกมีบ่อเก็บน้ำ
ใช่ ครับผม
ก็เลยไม่เอานาแล้วเปลี่ยนจากนาเป็นบ่อน้ำ
ครับผม
เป็นโคกเป็นคลองไส้ไก่
ครับ
นี่นะครับก็ถือว่าการปรับเปลี่ยนเป็น สวนทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยนิยม ทำนากันนะ
ใช่
ส่วนมากเขาก็จะเป็นบ้านสวนแปลงเกษตร
ครับผม
เดี๋ยวเดินดูรอบพื้นที่กันเห็นว่าบ่อน้ำตรงนี้พี่ประยุกต์แบบไหนบ้างนะที่เราขุด ประยุกต์จากแบบเดิม
ก็ตรงนี้มันเป็นพื้นที่นา
พื้นที่นา
ก็ให้ทีมงานของคุณปรีชา
ครับ
ออกแบบให้เลยครับ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคสวยงามดี
ครับ เป็นบ่อเล็กๆไซส์ไม่ใหญ่มากโมเดลสวยๆ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่โคกตรงนี้เนาะเป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์
ครับผม
แต่ก่อนเห็นว่าบ่อมันจะยาวไปโน่นใช่ไหมครับ
ใช่
พี่ประยุกต์ยังไงบ้างนะ
<laughs> ก็ดัดแปลง
ดัดแปลง พอ
ดูตามความเหมาะสม
ครับ
ครับ
พอผมบินดูเมื่อกี้นะ ตรงนี้คล้ายๆลูกน้ำเต้าเลยฮะตรงนี้เป็นก้นมันตรงนี้เป็นหัวน้ำเต้าอ่ะสวยดี
เหรอ <laughs> อ๋อ
นะครับสวยดีมากเลยตรงนี้
ครับ
นี่นะครับแล้วก็ชอบไอเดียของพี่ตรงนี้นี่ เนี่ย ท่านผู้ชมสามารถเก็บเป็นแนวทางได้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ขุดคลองกันน้ำเซาะพังหน้าดินเราลงไปนะครับ
ครับ
เวลาฝนตกลงมาก็ให้มันไหลลงไป
ตามที่เราต้องการ
ที่เดียวใช่ แล้วก็เอาหญ้าแฝกมาลง
ครับ
ครับ ป้องกันการชะล้างของหน้าดินได้
ครับ
ครับ
ผมชอบตรงที่ว่าพี่เขาขุด2ชั้นเลยนะ
ครับ
ปกติผมเคยเห็นเขาขุดแค่ชั้นนี้ชั้นเดียว
<laughs>
อันนี้คือแล้วป้องกันการพัง2ชั้นไปเลย
ใช่
นะครับถือว่ายังสภาพโอเคอยู่รอแค่น้ำเติมให้เต็ม
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็ผ่านฝนมาเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับ
ถือว่าบ่อไม่พังนะครับตรงนี้จะเป็นบ่อดินเหนียว
ครับผม ใช่ครับ
ครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีฝนตกมาก็เก็บน้ำอยู่เลย แล้วทำไมพูนดินไว้ตรงนี้ล่ะครับเนี่ยโปรเจกต์ทำอะไรเหรอครับ
อันนี้เป็นหน้าดินครับให้ทีมงานเอาหน้าดินมาไว้ให้เผื่อไปขุดไปปลูกตรงไหนก็จะได้
เอา ผสมไปเลย
ผสมไปด้วย
โอ้ดีดี
มีหน้าดินด้วย
โอ้เก็บรายละเอียดได้ดี <laughs> เพราะว่าหน้าดินของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นดินเหนียวซะส่วนใหญ่
<laughs> ใช่ครับ
หน้าดินบางๆเองนะ
ใช่ใช่
มันก็เลย <laughs> ไม่ค่อยมีหน้าดินไว้ข้างบน
อันนี้ไปเอาดินหน้าดินจากฝั่งโน้นมา
อ๋อครับเห็นไหมครับ
ฝั่งโน้นหน้าดินเยอะกว่า
ครับ
ตรงนี้ไม่มี
คือ พื้นที่เราต่างระดับข้างบนหน้าดินจะเยอะแต่ตรงนี้จะเป็นดินเหนียวซะส่วนใหญ่
ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมดินจะออกสี เหลืองๆนะครับที่จริงเราก็มิกผสมดินอยู่แต่ดินเหนียวมันเยอะมากเพราะหน้าดินมัน บางนิดเดียว
ครับ
โอ้โซนนี้ก็จะเป็นโซนโอ้สามารถสร้างบ้านได้เลยนะ
ก็
<laughs> โปรเจกต์สร้าง
ประมาณนั้นครับ <laughs> อนาคต
ประมาณนี้เลยนะดูเหมือนเรา เหมือนโดนบ่อโอบอยู่นะ
ใช่ครับ
โอบล้อมด้วยเหมือนมีเกาะกลางอะตรงนี้ feeling แบบประมาณนี้เลย
ครับ
นี่นะครับพื้นที่ใหญ่เลยนะเป็นไร่เลยนะตรงนี้รวมๆเนี่ย
ครับผม
สร้างบ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดู บ่อใหญ่ของเราบ่อข้างหลัง บ่อทรง freeform โปรเจกต์ จะเลี้ยงปลาอะไรบ้าง
ก็ ปลาทุกชนิด <laughs> ปลากินพืชปลากินเนื้อรวมๆกันนะครับ
ปลาทุกชนิด เอารวมกันเลย
ครับ
อยากกินปลาตัวไหนก็ลงได้เลย
ใช่ครับ
นี่นะครับถือว่าเป็น บ่อที่ใหญ่
ครับผม
เป็นดินเหนียวด้วย ไม่พังนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นดินที่ดีนะครับ ผมชอบสวนของพี่เนี่ยคือเป็นดินเหนียวแล้วก็ไม้พวกนี้มันโตดีนะ
ครับ
พวกไม้ป่า นะครับไม้ยืนต้นมันโตดี ก็ตอนที่เรามาขุดเราก็ย้ายให้เนาะ
ครับผม
ย้ายเพราะว่าพี่เขาปลูกตามกันไถนาเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เรามาย้าย เก็บไว้ก็คือตอนที่เราทำงานเนี่ยจะทำงานยากหน่อย <laughs> โยนดินอ้อมต้นไม้ เห็นไม้พี่ก็มีรอยบาดบ้างนะครับโดนเหล็กกิ้งกี่เรา
ใช่ใช่ใช่ แต่ทีมงานเก่งผมมาดูทีมงานเก่งมาก
นะฮะ ครับ ครับ ก็ทำยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรเรา
ครับ
ยากกว่านี้เราก็ทำมาแล้ว
อันนี้ว่าจะลง
ครับ
ไอ้ต้นมะฮอกกานีแซมให้มันรอบสระเลย
อ๋อ
ทั้งสองสระ
ครับ
มะฮอกกานีแล้วพอมันโตมามันก็จะเป็นเหมือน ต้นไม้ล้อมสระ
ครับผม
ครับเสริมระหว่างต้นกล้วย
อ๋อก็คือแซมตามต้นกล้วยไปเลย
ใช่ระหว่างต้นกล้วยแล้วก็
อืม
มะฮอกกานีมันจะตรง
ครับ
มัน
มันไม่เกะกะ
ไม่ ใช่ครับ
ครับคิดว่าจะลงพันไม้อะไรบ้างต่อไปจากนี้
ส่วนมากจะเน้นไม้ยืนต้นก่อนแหละครับแล้วก็ไม้ผลเป็นบางตัว
ครับ ครับ
เพราะว่าเขตเราลงตามที่เขาตามกระแสก็ไม่ได้นะ
อืม ไม่ได้เนาะ
ต้องดูพื้นที่เราอ่ะ
อืม
เราปลูกอะไรได้อย่างเงี้ยก็ปลูกอันนั้นดีกว่า
ครับ อืม
เพราะก่อนหน้านี้ก็ลองมาบ้างแล้ว
เดี๋ยว รู้ละ
รู้แล้วครับ
ว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะ
อันไหนปลูกได้อันไหนปลูกไม่ได้
ครับเพราะแต่พี่เขาปลูกต้นไม้เยอะมากเลยนะ
ครับ
ทั้งต้นพยุง โหเยอะมากเลยครับต้นยางนาต้นอะไรฝั่งนั้นสวยๆมันก็นีไหมฮะ
มะฮอกกานียางนาแล้วก็สัก
ครับ สักใช่ไหมครับ
ก็เพิ่งลงไอ้ยางนากับสักไป
ครับ
100 ต้น
อืม
รวมด้านข้างที่เอาดินไปลงคันล้อม
อ่า ครับเราจะมีทำคันล้อมใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนพี่เขาจะเป็นคันนาเล็กๆเราออกแบบใหม่ให้สามารถเดินรอบพื้นที่ได้
ใช่ ใช่
เอาดินอะขุดบ่อขึ้นมาถม นะฮะ
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นงานที่เรามาออกแบบ ให้พี่นะครับประยุกต์ที่แรกมาใหม่ๆพี่ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> จะทำแบบไหนดี
ใช่ใช่
ต้นไม้เยอะเหลือเกิน
อ่า
เป็นยังไงบ้างกับผลงานของเรา ครับ
ถือว่าโอเคดีมากเลยครับครับทีมงานโอเคมากเก่งครับ
ดีมาก ถูกใจนะครับ <laughs> ครับผม
ทีมงานเก่งมาก
ใจเย็นนะครับ
<laughs> ครับผม
<laughs> ปรึกษาได้เนาะ
ได้
มีประยุกต์แบบมีการยืดหยุ่น
ได้ แก้ไขได้
ครับ
ตามใจลูกค้าดีครับ
ครับผม
<laughs> เยี่ยม
โอเคก็ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่มั่นใจใช้บริการนะครับงานขุดของเราหรือว่าพี่ท่านไหนที่สนใจเข้ามาชมสามารถเยี่ยมชมได้ไหม
ครับผม ครับ ได้ครับ
อยู่บ้าน หนองบอน
หนองบอน ตำบลแสลงโทน
ครับ
อำเภอประโคนชัย
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
พี่มีเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
มีครับ
ครับ
093-824-9564 ครับ
ครับ ชื่อพี่
เฉงครับ
เฉงนะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมเก็บเป็นไอเดียแนวทางได้สำหรับ
ครับ ครับ
พี่น้องชาวบุรีรัมย์หรือ ชาวประโคนชัยทุกท่านเลยนะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ได้ โทรมาหาพี่เฉงได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับพี่เฉงครับสวัสดีครับ คัรับผม
บ